สวัสดีครับผมหนุ่ยวรพัฒน์วรพิบาลนะครับขณะนี้ผมกำลังนำผู้ชมมาอยู่ที่ร้านบะหมี่แพ่งภูธรสาขาหลังกระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งบะหมี่แพ่งภูธรสาขานี้เป็นอยู่ในย่านเมืองเก่านะครับซึ่งอยู่ในบริเวณของหลังกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีใกล้ๆบริเวณริมคลองหลอด ครับครับผมถ้าพูดถึงบะหมี่แพ่งภูธรนะครับเราเองเนี่ยก็ถือกำเนิดมามากกว่าเจ็ดสิบปีนะครับแล้วก็ได้ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นมารุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่สามนะครับที่ได้เห็นนะครับถึงการผลิตเส้นบะหมี่ไข่ที่ทำเองด้วยมือนะครับแล้วก็หมูแดงย่างด้วยเตาถ่านแล้วก็หมูกรอบที่ได้สูตรโบราณมาอีกทั้งยังมีเกี๊ยวหมูแล้วก็เกี๊ยวกุ้ง แล้วได้นำในส่วนตรงนี้นะครับเราอยากที่จะ สืบสานแล้วก็รักษามรดกการกินบะหมี่ ที่อร่อยแบบโบราณเนี่ยนะครับส่งต่อนะครับให้กับรุ่นต่อไป พร้อมทั้งเพื่อความรักษาความยั่งยืนให้กับแบรนด์นี้แล้วก็บริเวณแพ่งภูธรแห่งนี้ครับ นะครับสำหรับคนที่ฟังแล้วนะครับสนใจอยากจะมาแวะชิมบะหมี่แพ่งภูธรสาขาหลังกระทรวงมหาดไทยนะครับมาไม่ยากครับผมเราอยู่บริเวณหลังกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีริมคลองหลอดนะครับและมีถนนตะนาวบริเวณนี้นะครับเราเรียกว่าสามแพร่งนะครับมีแพร่งภูธรแพร่งนาราแพร่งสามศาสตร์มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ถ้าจะแวะไปไหว้พระนะครับที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับแล้วก็มาแวะมาทานบะหมี่แพ่งภูธรของเรามีบะหมี่ไข่นะครับมีเกี๊ยวหมูแล้วก็มีเกี๊ยวกรอบ นะครับที่สามารถมาทานได้ครับผมเมนูแนะนำของร้านเรานะครับมาที่ร้านบะหมี่แพ่งภูธรทั้งทีก็ต้อง ทานบะหมี่นะครับเรามีทั้งบะหมี่ไข่แล้วก็เกี๊ยวหมู บะหมี่นะครับอร่อยแล้วก็มีเมนูอร่อยแนะนำอีกมากมายครับ ครับผมถ้าพูดถึงบรรยากาศของร้านนะครับเราตกแต่งในบรรยากาศที่คงความเป็นตึกเก่านะครับเพราะว่าตึกแถวเนี่ยนะครับสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามากกว่าร้อยปีแล้วก็เริ่มจะมีบูมในช่วงของที่มีขายอาหารเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมากกว่าเจ็ดสิบปี ซึ่งบรรยากาศของร้านเนี่ยเราพยายามที่จะคงสภาพไว้ให้อยู่นะครับเป็นลักษณะของให้มีความเก่านะครับแล้วก็ สามารถที่จะ แวะเวียนเข้ามาเช็คอินถ่ายรูป เพื่อที่จะนะครับแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ในขณะเดียวกัน ร้านเราเนี่ยนะครับเป็นร้านที่อาจจะไม่ใหญ่มากมีประมาณสักยี่สิบที่นั่งแต่ก็เพื่อนๆนะครับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะสั่งก็สามารถสั่งผ่านทางแอปพลิเคชัน Delivery ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Man Grab Shopee Robinhood ครับบะหมี่แพ่งภูธรของเราพร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้กับคุณลูกค้าทุกคน ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงเย็น เราหยุดวันเดียวนะครับก็คือวันอาทิตย์ หวังว่าบะหมี่แพ่งภูธรของเราจะเป็นส่วนหนึ่งในครัวของลูกค้าทุกๆบ้าน บะหมี่แพ่งภูธรสวัสดีครับ